นี้เก๋นะคะจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่เขาใหญ่ค่ะทุกคนอ่าตอนนี้นะคะเก๋อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเก๋จะพาเข้าไปดูห้องพักของเก๋วันนี้นะอยู่ที่ดุสิตดีทูค่ะดุสิตดีทูเขาใหญ่นะคะ บอกเลยนะที่นี่ห้องพักอลังการมากนะคะ อันนี้สุดยอดมากคือแบบเปิดแล้วประทับใจมากนะคะนี่นี่นะคะเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจออันนี้เลยค่ะ ไปต่อนะคะ จะเจอโต๊ะทำงานโต๊ะใหญ่มากค่ะ อันนี้เรียกว่าอันนี้โต๊ะประชุม <laughs> โต๊ะประชุมนะคะ แล้วอันนี้ก็คือโต๊ะทำงานที่ใหญ่จริงๆค่ะ เหมาะกับการนั่งทำงานนะคะ ดูแล member ตอนคืนของเก๋มากเลยนะ แล้วก็มีเก้าอี้เล็กๆนะคะ ให้แบบ นั่งพักเอนหลังนี่ มาถึงห้องนี้ค่ะ เป็นเตียงนะคะ เตียงใหญ่มากนะคะ เตียงใหญ่มากนะ แล้วก็จะมาเจอนะคะ กับโอ้โห คู่นอนของเก๋นี่เอง <laughs> ห้องน้ำนะคะก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นแบบสองห้องอย่างนี้นะคะ เป็นห้องน้ำแยกแล้วก็เป็นห้องแบบ ห้องส้วม <laughs> ห้องที่มีชักโครกนะคะ มีสองห้องนะคะ แล้วก็เป็นโซนแบบแต่งหน้า ดูอลังมากค่ะทุกคน นี่มาค่ะ ไปต่อนะคะ นี่ห้องเขากว้างมากเลยนะเนี่ย เดินนี่แบบโอ้โห เดินวนซ่อนแอบได้เลยนะคะ แล้วอันนี้ก็คือมินิบาร์นะคะอ่ะก็จะเป็นวิวภูเขาเหมือนกันนะ ทุกคนคือแบบว่าที่นี่คือแบบดีงาม ดีงามแล้วก็คาดว่านะคะ อากาศตอนเช้าๆเนี่ยน่าจะดีแน่นอนนะคะ นี่นี่แพลนกล้องไปให้ดูนะคะ สวยงามมากค่ะ